สวัสดีครับ FC เขาลุงคนสวนทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 3 มีนาคม 2564 นะครับผม ตรงกับวัน World Wildlife Day นะครับผมหรือว่าวัน สัตว์ป่าและก็พืชป่าโลกนะครับผม อันนั้นก็เป็นเรื่องของระดับ คนทั้งโลก เขาตื่นตัวกัน แล้วก็เป็นสมาชิกในการที่จะคุ้มครองสัตว์ป่า แล้วก็ คุ้มครองพันธุ์พืชนะครับผม แต่สำหรับ วิถีของ น้องใหม่วัยเกษียณ เช่นลุงคนสวนนะครับ ที่มาทำกสิกรรมตามศาสตร์พระราชา หรือว่ากสิกรรมไร้สารพิษนะครับผม ก็มีการปลูกพืชนะครับ หลายชนิดด้วยกันนะครับผม ตามศาสตร์พระราชาเนาะนะครับ ก็คือปลูก พืช 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะครับผมปลูกไม้ 5 ระดับนะครับผมระดับ สูงระดับกลางระดับเตี้ยระดับเตี้ยระดับเรี่ยดินแล้วก็ ระดับใต้ดินนะครับผม <laughs> ไม้ 5 ระดับนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเรามาเจอกันที่เนินชมจันทร์นะครับลุงนั่งอยู่ที่เนินชมจันทร์นะครับ ตรงนี้เนี่ย ลุงก็ได้มีการเอาสแลนนะครับสแลน เอามาคลุมที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่ามันจะมีพายุ ฤดูร้อนนะครับ ลุงก็รอตั้งแต่เช้านะครับ ยันเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ 5:20 น.แล้วนะครับ 17:20 น.แล้วนี่ท่านพิรุณยังไม่มาเลยนะครับผม <laughs> แสดงว่าท่านรู้ว่ามีพยากรณ์หลายสำนักบอกว่าท่านจะมา พระพิรุณก็เลยแกล้งเบี้ยวไปงั้นนะครับผมท่านอาจจะมาตอนดึกๆนะครับผม นะฮะ ก็สำหรับพายุฝนนะครับที่มาใน หัวพายุนะครับหรือว่าเป็นต้นฤดูฝนเนี่ยนะครับ ก็จะมีความ แรงนะครับทั้งลมแล้วก็ทั้งฝนนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าอากาศมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้ร้อนมากนะครับ ร้อนจริงๆนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับลุงก็ใช้วิธี ตอนมันร้อนมากทำงานไม่ได้ก็ไปนอนก่อนนะครับผมตอนเย็นๆนี่ก็ค่อยออกมาจากกระต๊อบนะครับ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยอากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเพื่อเป็นการต้อนรับพระพิรุณนะครับ ลุงก็ได้มีการสูบน้ำออกจากแก้มลิงน้อยนะครับ เอาไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปใส่ไว้ใน คลองไส้ไก่รอบๆสวนนะครับผมเนี่ย ทางด้านโน้นนะครับผมแล้วก็ถือโอกาสรดน้ำต้นไม้ไปด้วยนะครับผม นะฮะทั้งนี้เพราะว่าลุงต้องการที่จะพร่องน้ำให้ออกจากแก้มลิงน้อยของลุงคนสวนนะครับผมเพื่อรอรับ ฝนนะครับที่มีไนโตรเจนนะครับที่มาจากท่านพระพิรุณนะครับผม <laughs> เพราะว่า ฝน ที่มีไนโตรเจนของท่านพระพิรุณนั้นนะครับ มีคุณค่าต่อพืชเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรียกว่าท่านมารดน้ำต้นไม้ให้วันเดียวเนี่ยจะเขียวงามมากกว่าลุงคนสวนเนี่ยรดเป็นอาทิตย์รดเป็นเดือนนะครับผมนะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะนะครับผมที่มากับฟ้าฝนนะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้ก็นอกจากตรงกับวันที่3มีนาแล้วก็เป็นวันเขาเรียกว่าอะไร World Wildlife Day แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมีความสำคัญก็คือว่าเป็นวันเกิดของอาจารย์ไก่นะครับผมอาจารย์ไก่ ธีรยุทธทองเต่าอินนะครับที่มาติดตั้งแผงให้ลุงคนสวนพร้อมทีมงาน นะครับผมวันนี้ก็ทราบว่าอาจารย์ไก่นี่ไป ทำบุญวันเกิดด้วยการไปมอบ ไปติดตั้งนะฮะพาทีมงานไปติดตั้ง ให้ โซลาร์เซลล์ให้โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ขอให้บุญกุศลนำส่งนะครับอาจารย์ไก่ <laughs> นะครับผม มีการไลฟ์ด้วยนะอาจารย์ไก่เนี่ยรู้สึกว่าในหลายๆอย่างเนี่ยเราอาจจะมีคติที่ค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับผม มีอันนึงนะครับที่ลุงประทับใจสิ่งที่อาจารย์ไก่พูดถึงนะซึ่งคนหลายคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับผม ก็คือเขาเรียกว่าทรัพย์ภายในนะครับกับทรัพย์ภายนอกนะครับผม ทรัพย์ภายในเนี่ยก็คือเช่นพวก บริวารความดีทั้งหลายเนี่ยครับผม ที่เวลาเราไปไหนเนี่ยแทนที่เราจะอับจนเนี่ยเราก็จะไม่อับจนก็จะมีสิ่ง เขาเรียกว่าอะไรฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะครับผม คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราไม่ให้เราตกอับ จนไร้หนทางนะครับก็จะมีเวลาเราเข้าตาจนก็มีคนมาช่วยอยู่เสมอนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า ทรัพย์ภายในนะครับผม ส่วนอีกทรัพย์ชนิดหนึ่งก็ตรงกันข้ามก็คือทรัพย์ภายนอกนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินเดือนเงินรายได้จากการ หาเงินของเราเนี่ยนะครับผมการขายของอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทรัพย์ภายนอกคือเห็นนะครับมันก็ต้องมีทั้งสองทรัพย์มานะครับผมทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกนะครับผม แต่ว่าทรัพย์ภายในเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญ ไม่น้อยกว่าทรัพย์ภายนอกนะครับอาจจะสำคัญมากกว่านะครับผมนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่า อาจารย์ไก่ก็ได้สร้างคุณค่าให้กับวันเกิดของตัวเองเนี่ยเป็นที่น่ายกย่องนะครับผม เพราะว่าไม่ได้เอาเวลาเนี่ยไปสังสรรค์เฮฮานะครับ กินของอร่อย หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ สังสรรค์กันแล้วก็ใช้เงินจำนวนมากแต่ว่าใช้เวลา และทีมงานเนี่ยนะครับไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับทำให้เด็กๆนี่ ได้ มี งบประมาณนะครับไปจัดสรร มาดูแลเด็กๆนี่ได้มากขึ้นนะครับนอกจากที่จะไปจ่ายค่าไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าไฟฟ้านั้นพลังงานทางเลือกที่อาจารย์ไก่ไปช่วยติดตั้งนั้นก็จะลดค่าไฟฟ้าให้กับทางโรงเรียนเนี่ย ได้ไม่น้อยกว่า 60% ของที่เคยจ่ายนะครับผม เอาเป็นว่า <coughs> อันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องนะครับผมก็ขอ ชื่นชมขอชมเชยอาจารย์ไก่และทีมงานนะครับที่ได้ไปทำความดีให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับผมแถวๆเมืองกาญเนาะ นะครับผม หันมาที่ลุงคนสวนบ้างนะครับผม ลุงคนสวนเคยพูดถึงเรื่อง การทำกสิกรรมตามศาสตร์พระราชามาแล้วเป็นในบางส่วนนะครับผม ซึ่งมันก็มีถ้าเป็นเอาตามทฤษฎีตามหลักเนี่ยก็คือว่า เขาเรียกว่า2ห่วง3เงื่อนไขนะครับผมลุงก็พูดถึง2ห่วงไปแล้วนะครับผมแต่ว่าลุงไม่ได้บอกว่า2ห่วง นะครับผมเพราะว่าท่านอาจารย์ยาก็บอกว่าอย่าไปห่วงอย่าให้มันเป็นห่วงเป็นเหืองอะไรเงี้ยนะครับผม นะฮะโอเคเราก็ต้องมีหลักการนิดนึงนะครับก็ขอ อนุญาตที่จะเล่าถึงคำว่า2ห่วงย้อนหลังกลับไปคลิปก่อนๆนะครับที่ลุงทำไว้นะครับ ไอ้ห่วง2ห่วงสำคัญที่จะมาทำกสิกรรมตามศาสตร์พระราชาแล้วได้ประสบผลสำเร็จอย่างดีนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ความรู้หรือว่าปัญญาเนี่ยครับคู่ความดีนะครับหมายถึงว่าคนที่จะมาทำกสิกรรมตามศาสตร์พระราชาเนี่ยจะต้องมีปัญญานะครับผมมีความรู้รอบด้านนะครับ แล้วก็ มีคุณธรรมมีความดีนะครับผม อยู่ด้วยนะครับจึงจะทำกสิกรรมตามศาสตร์พระราชาบรรลุผลได้อย่าง ดียิ่งนะครับผม <laughs> อันนี้ก็คือ2ห่วงนะครับผม ส่วน3เงื่อนไขเนี่ยนะครับวันนี้ลุงก็จะลองทบทวนดูนะครับไม่รู้จะจำได้กี่เงื่อนไขนะครับ อันแรกนะครับก็คือ อะไรนะ พอประมาณนะครับผมพอประมาณก็คือพอดีกับกำลังนะครับผม มีเหตุผลนะครับผมอันนี้คือ เงื่อนไขที่2นะครับมีเหตุผลนะครับผมว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้นนะครับผม ข้อที่3ก็คือมีภูมิคุ้มกันนะครับผม เนี่ยก็คือรวมๆกันแล้วเนี่ยก็คือ3เงื่อนไขนะครับผม2ห่วง3เงื่อนไขอันนี้คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าการทำ กสิกรรมหรือทำอะไรเนี่ยตามศาสตร์พระราชานี่ที่ลุงเล่าให้ฟังนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เรียกว่าเราได้แนวคิดนะครับจาก วันเกิดของอาจารย์ไก่นะครับแล้วก็แนวคิดจาก ศาสตร์พระราชานะครับ2ห่วง3เงื่อนไขนะครับผมไปแล้วนะครับผม ย้อนกลับมาที่แผง ของลุงสวนนะครับที่อาจารย์ไก่นะครับ ได้มาติดตั้งให้และพร้อมทีมงานนะครับผม วันนี้ลุงได้ข่าวว่าอาจจะมีลูกเห็บมา <laughs> ลุงก็เลยรอบคอบนิดหน่อยนะครับก็เลยเอาสแลนเนี่ยไปบังไว้ข้างบนนะครับผมเพราะว่าเผื่อลูกเห็บตกลงมาเนี่ยก็จะทำให้ ทุเลาอาการแผ่นแตกนะครับผมแต่แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีลูกเห็บนะครับผมแต่ว่าลุงก็รอบคอบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าของเนี่ยเป็นของที่มีคุณค่าแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงในสายตาของลุงนะครับผมเพราะว่าเก็บเงิน นะครับไม่ต้องซื้อรถปิกอัพมือสองเนี่ยเอามาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับถึงเก็บเงินได้นะเพราะฉะนั้นต้องถนอมของที่เรามี นะฮะแล้วก็เป็นของที่อาจารย์ไก่ระดับกูรูของพลังงานทางเลือกมาติดตั้งให้นะครับก็ต้อง ถนอมเขาหน่อยนะครับ ให้เขาอยู่กับเรานานๆเนาะของที่มีทั้งของดีแล้วก็มีคุณค่าอย่างนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเจอกันแค่นี้นะครับผม <laughs> นะฮะเดี๋ยวจบกันตรงนี้ครับลมพัดโชยๆเย็นๆสบายๆมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมในเวลา5 โมงกว่าๆ ไปแล้วนะครับผม อากาศดีมากครับผม อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มาสร้างบรรยากาศแล้วก็สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับผมเราจะได้ความสุขสมัยที่เรา เด็กๆนะครับ ที่สมัยพ่อสมัยแม่สมัยปู่ย่าตายายนี่ยังอยู่นะครับผมที่ได้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีนะครับผมแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขกับบรรยากาศนั้นนะครับผม ซึ่งมันตรงข้ามกับชีวิตปัจจุบันในเมืองตอนนี้นะครับ ที่ว่าเร่งรีบเร่งรัดนะครับผม เสียเวลาไปกับท้องถนนเนี่ยเช้าชั่วโมงครึ่งเย็นตอนเย็นอีกชั่วโมงครึ่งรวมเป็น3 ชั่วโมง เสียเวลาทิ้งเปล่าๆเลยนะครับผมเอาเวลามานอนกลางวันดีกว่า <laughs> นะครับผมเอาละครับผมถ้าใครที่ ชอบ นะครับก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับที่ช่อง Organic Garden by UncleNa นะครับผม นะฮะทั้งYouTube แล้วก็ Instagram นะครับผมสำหรับวันนี้นี่แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย happy happy ขอให้สุขภาพทุกท่านดีทุกคนนะครับผมสำหรับท่านที่มาในสายกสิกรรม ไร้สารพิษนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ